ไปบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคุณผู้ชมครับมีตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยไปช่วยเหลือคนขับรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อนะฮะทีแรกเนี่ยเห็นบอกว่าจอดขวางถนน นึกว่าเมาหรือเปล่าเพราะดูอาการคล้ายกับคนเมาแต่ว่าที่ไหนได้นะฮะเขาป่วยฮะมีอาการเขาเรียกว่าเส้นเลือดสมองตีบกระทันหันแล้วก็ไม่สามารถที่จะขับรถได้อ่ะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์หน่อย
เป็นไร ฮะ เมาเหรอ ไม่เมาแล้วมาจอดอย่างเงี้ย ทำไมแขนไม่มีแรงเหรอ หรือยังไง แขนเป็นไร เดี๋ยวแขนเป็นไร อะไรวะ เป็นไร
อันนี้ตำรวจสภ.บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราไปตรวจสอบเหตุนะครับเขาบอกว่าเนี่ยรถบรรทุกพ่วงจอดขวางถนนหน้าศูนย์ฮีโน่ถนนบางนาตราดนะฮะ ก็ เห็นว่าคนขับอยู่ในสภาพนี้เนี่ยนะครับทราบชื่อคือในกรุงอายุ สี่สิบเก้า นะครับคือลักษณะคือพูดคุยไม่รู้เรื่องดูอาการเผินๆก็เหมือนว่าจะเป็นคนเมาหรือเปล่า ปรากฏพอตำรวจเปิดประตูฝั่งคนขับ คนขับมีอาการมือขวาขาขวาไม่มีแรงนะฮะ พยายามจะลงจากรถเองก็ลงไม่ได้นะครับต้องประคองลงมานะครับ จากการนำตัวเป่าแอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะครับเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากการตรวจสอบพบว่าอาการซีกขวาของในกรุงเนี่ยนะครับคืออ่อนแรงไปเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเส้นเลือดสมองตีบเฉียบพลันและเกิดอาการเขาเรียกว่าเป็นอัมพฤกษ์ขึ้นมานะครับในกรุงบอกว่าเมื่อคืนรู้สึกปวดหัวจึงมาจอดรถนอนพอตื่น ก็มีคนมาเรียกนะก็เลยตื่นตอนเช้ามืดจึงรีบลุกขึ้นแล้วขับรถทันทีแต่ในช่วงที่กำลังจะเคลื่อนรถออกไปนั้นจู่ๆร่างกายซีกขวาไม่มีแรงบังคับรถไม่อยู่ จนรถเนี่ยไปชนกับแบรีเออร์พยายามจะถอยหลังก็ถอยได้นิดเดียวนะฮะขับต่อไม่ไหวละอยู่ในสภาพขวางถนนนะ เนี่ยฮะก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองฟังรปภ.ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์นะ
เขาบอกว่ามาจอดตั้งแต่ตีสอง
ตีสองจอดอย่างเงี้ย
จอดนอนเนี่ย
อ่า
จอดนอนแล้วแม่ค้าเขาขายของอยู่ตรงนี้
ก็ให้ขยับ
เขาบอกให้ขยับให้หน่อยจะขายของ
อ่า
แล้วตามรถได้ก็พุ่งไปนู่นเลย
แล้วก็คาอยู่อย่างนี้เลย
แล้วแล้วก็ถอยแล้วก็ถอยมาได้แค่เนี้ยก็คาอยู่นี่เลย เขาบอกว่ามาจอดตั้งแต่ตีสอง
ตีสองจอดอย่างเงี้ย
นี่แหละครับ ป่วยกระทันหันครับก็เลยขับรถต่อไม่ไหวนะครับโอ้โหแล้วอาการก็น่าจะหนักอยู่นะ
ค่ะ
เหมือนแบบมีอาการเขาเรียกอะไรสโตรกหรือเปล่าหรือว่าเป็นเส้นเลือดตีบกระทันหัน
ค่ะ สโตรกก็คือเลือดโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดอะเนาะค่ะ
หรืออย่างไร เออ
ครับ
ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับ
อืม ที่จังหวัดตรังได้เกิดอุบัติเหตุเขาบอกว่ารถเก๋งเนี่ยพุ่งชนกับรถกระบะอย่างแรงรถเก๋งเนี่ยตกลงไปข้างทางนะที่คูน้ำปรากฏว่าคนในรถเก๋งเนี่ยนะครับเนี่ยเสียชีวิตสองคนเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บถึงเก้าคนนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเที่ยงของเมื่อวานนี้ตำรวจปะเหลียนนะครับพร้อมกับหน่วยกู้ชีพหน่วยกู้ภัยเนี่ยนะครับไปตรวจสอบเหตุหลังจากรับแจ้งบอกว่ามีรถชนกัน และก็มีผู้บาดเจ็บและก็เสียชีวิตด้วยจุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนสายตรังสตูลหมู่ที่สองบ้านทุ่งปาหนันตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียนนะครับในที่เกิดเหตุรถคู่กรณีคันแรกเป็นกระบะทะเบียนสุราษฎร์ธานีจอดอยู่ในสภาพที่พังเสียหายในรถเนี่ยมีผู้บาดเจ็บหกคนหนึ่งในนั้นเป็นเด็กด้วยนะครับก็เลยช่วยกันนำผู้บาดเจ็บออกมาจากตัวรถและก็รีบนำส่งโรงพยาบาลปะเหลียนนะครับและก็ไปรีบเคลียร์เส้นทางเพราะว่าทำให้รถติดนี่ยาวเหยียดว่าอย่างนั้น แต่ว่าที่คูน้ำเนี่ยข้างทางไปพบรถเก๋งนะฮะคู่กรณีนี่แหละนะครับเนี่ยทะเบียนเนี่ยจังหวัดตรังสภาพพังเสียหายในรถเนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิตเนี่ยสองคนเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสามคนแล้วก็มีเด็กด้วยที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดก็ถูกช่วยเหลือนำตัวในส่งโรงพยาบาลสำหรับผู้บาดเจ็บนะครับทีนี้เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมีรถเสียหายนี่สองคันนะครับและก็มีผู้บาดเจ็บนี่เก้าคนเสียชีวิตไปสองว่าอย่างนั้นจากการสอบถามเนี่ยทราบว่ารถเก๋งเนี่ยได้ขับมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดตรัง ในรถเนี่ยมีคนขับและก็ผู้โดยสารเป็นญาติๆกันในรวมห้าคน แล้วก็ไปชนกับรถกระบะเข้าอย่างแรงจนกระทั่งรถเก๋งเนี่ยกระเด็นตกลงไปในคูน้ำสาเหตุเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจไปตรวจสอบรายละเอียดนะครับและก็ตอนนี้ต้องเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลส่วนผู้เสียชีวิตก็แจ้งแจ้งญาติมารับผิดชอบกันต่อไปนะครับว่าใครนะครับจะมาเยียวยาในเรื่องนี้
ค่ะ และทุกวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมก็คือวันเด็กนั่นเองนะคะปีนี้ตรงกับวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันพรุ่งนี้นั่นเองคุณผู้ชมวันนี้หลายๆพื้นที่เนี่ยเขาก็เตรียมแล้วนะคะเตรียมจัดกิจกรรมรอเอาไว้ให้เตรียมสถานที่เอาไว้ให้เดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กๆเขาก็จะมากันนะคะแต่ว่าแน่นอนต้องเริ่มด้วยคำขวัญวันเด็กจากนายกรัฐมนตรีก่อนปีนี้ก็เป็นคิวของนายกแพทองธารนะคะที่จะมอบคำขวัญวันเด็กให้
ครับ
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ลงชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองอ่าส่วนสถานที่ที่เขามีการจัดเตรียมเอาไว้เพื่อให้เด็กๆได้ไปเที่ยวกันโอ้ปีนี้นะคะมีที่เรือนจำชั่วคราวเฟื่องฟ้าทัณฑสถานหญิงพิษณุโลกอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะซึ่งสถานที่นี้เนี่ยเป็นเรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตรจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางกันมาเป็นครอบครัวอยู่แล้วนะคะมาเยี่ยมชมมาเที่ยวมินิซูหรือสวนสัตว์ขนาดเล็กนะคะที่มีบรรดาสัตว์เยอะแยะหลากหลายสายพันธุ์กระต่ายแพะแกะนกม้ากวางไก่ เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะคะสามารถเพาะเลี้ยงเป็นอาชีพแก่ผู้ต้องขังหญิงหลังพ้นโทษได้ด้วยและในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันเด็กแห่งชาติทางผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงพิษณุโลกก็มอบหมายให้ทางเรือนจำชั่วคราวเฟื่องฟ้าจัดกิจกรรมวันเด็กนะคะโดยมีกิจกรรมพิเศษคือให้เด็กเลือกอาหารสัตว์เอาไปมอบให้กับสัตว์ได้ฟรีหนึ่งอย่างตามความชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นหญ้านมขนมปังแครอทอาหารปลาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนี่น้องคนนี้เอานมไปให้หมูนะคะ ได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงเลยแล้วก็ที่ลานกิจกรรมจะมีกิจกรรมระบายสีจับสลากรุ้นรับของรางวัลซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนของรางวัลจากเจ้าหน้าที่เรือนจำนะคะก็เชิญชวนนะคะผู้ปกครองพาน้องๆมาเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติกันได้ที่เรือนจำชั่วคราวเฟื่องฟ้านะคะ ส่วนที่สถานีเรือละงูฐานทัพเรือพังงาทัพเรือภาคที่สามตำบลแหลมสนอำเภอละงูจังหวัดสตูลก็ปรับเปลี่ยนจากค่ายทหารเรือให้กลายเป็นสถานที่ต้อนรับเด็กๆเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้บรรยากาศในงานนะคะเห็นว่ามีเด็กๆเป็นพันคนน่ะที่ทางผู้ปกครองเขาจูงมือแต่งตัวน่ารักมาร่วมกิจกรรมกันนะคะสนุกสนานค่ะมีการแสดงของเจ้าหน้าที่ทหารเรือแต่งกายเป็นฮีโร่ต่างๆแล้วก็มีแจกไอศครีมเฟรนช์ฟรายมีผัดขนมของรางวัลอีกเพียบเลยทางกองทัพเรือเนี่ยยังมีจัดแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหารเพื่อให้เด็กได้สัมผัสประสบการณ์จริงทั้งการทดลองจับอาวุธยิงปืนบีบีกันเรียนรู้การเป็นทหารเรือไฮไลท์ที่สำคัญของงานก็คือเอาเรือมาจอดเทียบท่าแล้วก็เปิดให้เด็กได้ขึ้นไปชมยุทโธปกรณ์บนเรือนะคะโดยมีทหารเรือเป็นมัคคุเทศก์พิเศษพร้อมกับสาธิตการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ เด็กๆเขาก็ประทับใจนะหลายคนบอกเลยผมอยากเป็นทหารเรือนี่
ครับ อืม
แล้วก็ยังมีการแสดงความสามารถของเด็กนะคะไม่ว่าจะร้องเพลงเต้นรำแจกของรางวัลทัพเรือภาคที่สามเนี่ยเขาจัดงานวันเด็กครอบคลุมหกพื้นที่ตลอดชายฝั่งทะเลอันดามันนะคะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเรียนรู้สัมผัสประสบการณ์เกี่ยวกับกองทัพเรือนะจะได้เป็นแรงบันดาลใจเผื่อโตขึ้นไปจะได้มาเป็นทหารเรือนะคะ
อา